สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ เริ่มต้นกันที่ สุภโชคหวังติด ยี่สิบสาม คนสุดท้ายชุดคัดบอลโลก อากิระนิชิโนะนะครับกุนซือทีมชาติไทยนำทัพช้างศึกลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่สองแล้วนะครับเพื่อเตรียมลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองที่ประเทศ ยู เอ อี นิชิโนะนะครับได้นำลูกทีมลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ตรวจโควิด สิบเก้า มีผลเป็นลบเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ การฝึกซ้อมครั้งนี้ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกับอีกสามสิบนาทีโดยนักเตะทุกคนแสดงออกถึงความมุ่งมั่นท่ามกลางบรรยากาศของทีมที่ยอดเยี่ยม ก่อนมีคิวลงสนามในเกมอุ่นเครื่องในวันอังคารนี้ ด้านสุภโชคสารชาตินะครับกองกลางจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกล่าวว่าเราเพิ่งถึง ยู เอ อี ได้เพียงสองวันทีมยังไม่ได้มีการฝึกซ้อมอะไรมากมายแต่หลายคนนะครับที่เพิ่งพ้นจากการกักตัวที่ประเทศไทยซึ่งตอนนี้นะครับก็ได้แต่เรียกความฟิตให้กับตัวเอง สภาพอากาศที่ ยู เอ อี นะครับคล้ายกับที่ประเทศไทยแต่ที่นี่นะครับรู้สึกอบชื้นกว่านิดหน่อยไม่ได้แย่มากสำหรับพวกผมครับแนวรุกจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับกล่าวต่อว่าโค้ชนิชิโนะต้องการให้พวกเราเรียกความฟิตให้เร็วที่สุดสำหรับผมแล้วพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับเช่นเดียวกับเพื่อนๆร่วมทีมของคนอื่น ผมตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากมีส่วนร่วมกับทีมให้มากที่สุด คือการมีชื่อเป็นหนึ่งในยี่สิบสามแข้งในทัวร์นาเมนต์นี้ สำหรับทีมชาติไทยนะครับก็จะเข้ารับการตรวจโควิด สิบเก้า อีกครั้งในวันพุธนี้นะครับ ก่อนที่จะมีโปรแกรมในการลงสนามเกมอุ่นเครื่องสองนัดพบกับทีมชาติโอมานในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม แล้วก็พบกับทีมชาติทาจิกิสถานนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมก่อนทำการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองนะครับ สำหรับข่าวต่อไปจูเนียร์มาปูกูผลกักตัวนะครับร่วมฝึกซ้อมกับทัพราชบุรีมิตรผลแล้วศูนย์หน้าวัย สามสิบเอ็ด ปีย้ายมาเป็นแข้งรายใหม่ของราชบุรีมิตรผลนะครับเพื่อลงล่าตาข่ายในศึกเอฟเอคัพแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่ม ที่จะแข่งขันที่ประเทศไทยนะครับล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยพ้นจากการกักตัว สิบสี่ วันแล้วนะครับแล้วก็ได้ร่วมลงฝึกซ้อมกับต้นสังกัดใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับหัวหอกชาวคองโกนะครับผ่านประสบการณ์เล่นในหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส กรีซ บัลแกเรีย อียิปต์ ตุรกี โรมาเนีย จีน อิรัก ล่าสุดนะครับค้าแข่งกับอันซูลาในลีกซาอุดีอาระเบีย สำหรับข่าวต่อไปครับ บึงกาฬยูไนเต็ดปล่อยตัวเบนร่วมทัพสุโขทัย เอฟ ซี เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่มีการเสริมทัพนักเตะล็อตใหญ่นะครับล่าสุดค้างข่าวมหากาพย์มีการปล่อยนักเตะออกมาบ้างแล้วนะครับเพื่อให้ทางสโมสรยืนยันว่าปฏิภาณอุ่นอบนะครับได้ร่วมทัพสุโขทัย เอฟ ซี แล้วสำหรับเจ้าเบนนะครับเป็นอดีตดาวรุ่งจากทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก่อนที่จะลงเล่นให้กับไทยฮอนด้าลาดกระบัง เอฟ ซี แล้วก็ พี ที ที ระยอง เอฟ ซี นะครับล่าสุดมีส่วนสำคัญพาเมืองกาญยูไนเต็ดคว้ารองแชมป์ไทยลีกสามเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกรองของไทยเป็นสำเร็จ สำหรับข่าวต่อไป เชียงใหม่ยูไนเต็ดคว้าตัวธนาอิชอนะครับปีกจรวดดาวรุ่งลุยศึกไทยลีกหนึ่ง สโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวธนาอิชอปีกจรวดดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีรีกีเยาวชนทีมชาติตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ถึงสิบเก้า ปีจากอัสสัมชัญยูไนเต็ดมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการโดยมีคุณศรีสุภาโกฏอำลือนะครับผู้จัดการสโมสรให้การต้อนรับธนาอิซอนนะครับถือเป็นการเสริมทัพรายที่สามของทัพช้างเผือกต่อจากยานิกโบลี่แล้วก็ศาสนพงศ์ เพื่อเตรียมสู้ศึกไทยลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ยี่สิบสอง นี้ สำหรับนั้นนะครับมีการผ่านประสบการณ์ในการเล่นทีมชาติตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปีจนถึงรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีแล้วก็ได้รับโอกาสในการลงสนามให้กับอัสสัมชัญยูไนเต็ดซีซั่นที่ผ่านมาถึง สิบสี่ นัดกระทั่งตัดสินใจจดประกาศเซ็นสัญญากับเชียงใหม่ยูไนเต็ดให้ท้ายที่สุดนะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยจะสวมเสื้อหมายเลข สิบเจ็ด ในการลงรับใช้ทัพช้างเผือกในซีซั่นนี้ สำหรับข่าวต่อไปความในใจของอุ้มธีรธรบุญมาทันนะครับท่ามกลางกระแสดราม่าถอนตัวจากทีมชาติไทย ธีรธรบุญมาทันนะครับแบ็กซ้ายโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับความเคลื่อนไหวจากการโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวหลังมีกระแสดราม่าอย่างหนักจากการขอถอนตัวจากทีมชาติไทยยกสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจากการประกาศของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยว่าธีรธรบุญมาทันแบ็กซ้ายจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสได้ขอถอนตัวจากชุดการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในการแข่งขันในเดือนมิถุนายนนี้ทำให้กระแสแฟนบอลชาวไทยนะครับวิพากษ์วิจารณ์ในการตัดสินใจของแข้งรายนี้อย่างล้นหลามซึ่งล่าสุดนะครับอุ้มธีรธรเนี่ยมีการโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดจงเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำมันมาตลอดเท่านั้นพอซึ่งไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเป็นการสื่อสารถึงประเด็นการถอนตัวหรือเป็นหลังจากเกมที่ต้นสังกัดทำได้แค่เสมอ คาชิวะเรโซนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมเจลีกเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาเนื่องจากภาพนะครับ เป็นเกมดังกล่าวซะส่วนใหญ่ โดยหลังจากเจ้าตัวมีการโพสต์ข้อความดังกล่าวนะครับก็มีแฟนบอลเข้ามาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม สำหรับข่าวต่อไปครับ กำชับโต๊ะเล็กคุมอารมณ์เชื่ออิรักยั่วยุชวนเล่นนอกเกมแน่ สุทินบัวตูมนะครับบอกนัดที่สองกับอิรักโต๊ะเล็กไทยนะครับระวังโดนยั่วยุต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีและกุมความได้เปรียบจากการเก็บชัยชนะนัดแรกให้ได้เล่นแบบนี้มีใบเหลืองใบแดงให้น้อยที่สุด เพราะมันจะติดตัวไปถึงรอบสุดท้าย ภายหลังจากทีมที่โต๊ะเล็กช้างศึกนะครับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยชนะอิรักเจ็ดประตูสองในเกมเพลย์ออฟชิงตั๋วฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดแรกไปได้ถึง เจ็ดประตูสอง เกมนัดที่สองนะครับแข่งขันวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับที่ ยู เอ อี โดยจะนำผลรวมสองนัดนะครับมาวัดหาทีมชนะเพื่อที่ได้ไปฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ลิทัวเนีย หากสกอร์เท่ากันนะครับก็จะนับกฎในการยิงประตูทีมเยือนนะครับนัดแรกที่ผ่านมาอิรักได้สิทธิ์ในการไปเล่นเป็นเจ้าบ้านส่วนนัดที่สองนะครับไทยก็จะเป็นเจ้าบ้านบ้าง ล่าสุดบิ๊กสุสุทินบัวตูมผู้จัดการทีมตัวเล็กไทยนะครับมีการเปิดเผยว่าตามกฎการแข่งขันของฟุตซอลโลกโทษใบเหลืองหรือใบแดงก็จะส่งผลต่อการแข่งขันในรอบสุดท้ายกรณีโดนใบแดงหรือสองใบเหลืองจะโดนพักซึ่งการเจอกับอิรักนัดที่สองนะครับเราต้องเล่นแบบแฟร์เพลย์ไม่ให้เกิดใบเหลืองใบแดงส่งผลต่อรอบสุดท้ายด้วยสุทินบัวตูมเผยต่ออีกนะครับว่าคาดว่าเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่หนักทีมอิรักเนี่ยจะต้องใส่กับเราอย่างเต็มที่ที่เกินเต็มร้อย ทีมเราต้องมีการควบคุมอารมณ์อย่างเต็มที่เพราะนี่คือนัดสุดท้ายของเขาที่จะแก้ตัวไม่ได้แล้วนะครับ นักเตะไทยต้องอดทนต้องมองข้ามไปข้างหน้าสำหรับเกมนัดที่สองทีมชาติไทยจะลงสนามในชุดสีน้ำเงินนะครับเช่นเดียวกับอิรักเนี่ยจะสวมเสื้อชุดขาวลงสนาม ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ